วิธีขยายยางยืดไม่ว่าจะเป็นชุดเดรสที่เป็นเอวยางยืดแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นปลายแขนเสื้อถ้าหากว่าใส่แล้วอึดอัดนะคะ เราก็จำเป็นจะต้องขยายยางนะคะ ให้มันกว้างให้มันยาวขึ้นเนาะ ก่อนอื่นค่ะ ถ้าหากว่าลูกค้านะคะมาหาเราที่ร้านเนาะให้เขาค่ะ สวมชุดเลย แล้วก็จากนั้นนะคะ วัดตำแหน่งของยางที่อยู่บนตัวเขานะคะ ว่าวัดแล้วเนี่ยได้เท่าไหร่นะคะ อย่างตัวนี้เนี่ยก็จะมียางยืดนะคะ อยู่ทั้งหมดสามเส้นนะคะ เส้นบนเนี่ยค่ะ ตอนที่เขาใส่เนี่ยเรานะคะวัดได้นะคะอยู่ที่ สามสิบ นิ้วนะคะ วัดแบบรอบตัวเลยนะ เส้นที่สองค่ะ ก็วัดได้ สามสิบ เหมือนกันนะคะ แล้วก็เส้นที่สามเนี่ยวัดได้นะคะอยู่ที่ สามสิบสอง ตำแหน่งที่เราวัดอันนี้ค่ะ เราอะวัดตำแหน่งยางก็จริง แต่ว่ามันเป็นตำแหน่งของรอบตัวเขานะคะ นั่นหมายความว่าไซส์ที่เราได้อันนี้ค่ะ มันคือตำแหน่งของรอบตัวเขานะคะ เนี่ยตำแหน่งของรอบตัว โอเคนะ พอเราค่ะวัดได้ออกมาแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จากนั้นค่ะให้เขาถอดชุดนะคะออกมาก่อน พอถอดชุดออกมาเสร็จเรียบร้อยค่ะ ให้เรานะคะ เอาสายวัดอะวัดยางแบบนี้เลยค่ะ วาง วางชุดนะคะกับโต๊ะนะคะ แล้วก็วัดเลยจากซ้ายไปขวาได้เท่าไหร่ แบบนี้นะคะ วัดเลยเส้นที่หนึ่งได้เท่าไหร่ เส้นที่สองได้เท่าไหร่ เส้นที่สามได้เท่าไหร่นะคะ วัดเลยอย่างตัวนี้นะคะ ที่อันวัดได้นะคะ เอ่อ ตรงนี้นะคะ เส้นด้านบนเนี่ยวัดได้อยู่ที่ เอ่อ ยี่สิบเก้า เส้นบนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวอันขอลบอันนี้ก่อน อ่ะ เส้นบนนะคะ ตัว อันนี้คือลำตัวเขานะคะ แล้วก็อันนี้คือ คือตำแหน่งของตัวชุดนะคะ ที่เราวางกับพื้นเราจะวัดยางค่ะ ยางที่วัดได้นะคะ อยู่ที่ ยี่สิบเก้า นะคะ นั่นหมายความว่าเราค่ะจะต้องขยายออกมานะคะ ขยายยางเนี่ยอยู่ที่หนึ่งนิ้ว เพราะมันห่างกัน ยี่สิบเก้า สามสิบ เนี่ยค่ะ แค่หนึ่งนิ้วเนาะ อ่ะ เส้นที่สองค่ะ ที่วัดได้นะคะ ก็คือวัดได้อยู่ที่ เอ่อ ยี่สิบเก้า เหมือนกัน เส้นนี้นะคะ วัดได้ ยี่สิบเก้า ก็นั่นหมายความว่าเรานะคะ จะต้องขยายออกหนึ่งนิ้วนะคะ อ่ะ แล้วเส้นที่สามล่ะ เส้นที่สามตัวนี้นะคะ อันนะคะ วัดได้อยู่ที่ สามสิบ นะคะ เส้นนี้นะ สามสิบ นั่นหมายความว่าเส้นตัวนี้เราจะขยายยางนะคะ อยู่ที่สองนิ้ว นี่นะคะ อ่ะ อันนี้คือตำแหน่งของตัว ตัวผู้ใส่ อันนี้คือตำแหน่งของชุดนะคะ ชุดแล้วก็วัดในส่วนของที่เป็นยางยืดนะคะ ตรงเนี้ย แล้วก็อันนี้เราก็คำนวณออกมานะคะ ว่ามันจะได้ ยางค่ะ ที่เราจะตัดออกมาเนี่ย ในการต่อเพื่อที่จะขยายนะคะ ก็คือด้านล่างเราจะตัดยางอยู่ที่สองนิ้ว ตรงกลางหนึ่งนิ้ว ด้านบนหนึ่งนิ้วนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นหลักการในการคำนวณก่อน อ่ะเรารู้แล้วว่าข้างบนเราจะขยายหนึ่งนิ้ว ด้านล่างหนึ่ง ด้านกลางหนึ่งนิ้ว แล้วก็ข้างล่างสุดนะคะ อยู่ที่สองนิ้วนะ อ่ะเดี๋ยวอันขอบอกขั้นตอนก่อนนะคะ หนึ่งก็คือให้เขานะคะสวมชุดเนาะ สวมแล้วก็วัดค่ะ วัดตัว พอวัดตัวเสร็จแล้วค่ะ ได้มาเรียบร้อยแล้ว จากนั้นค่ะ เราก็มาคำนวณยางนะคะ คำนวณยาง เหมือนที่อันแนะนำวิธีการคำนวณเมื่อกี้นี้นะคะ เนี่ยค่ะ ที่มันได้โจทย์ออกมาเนี่ย อ่ะ ที่มันได้คำตอบออกมาเนี่ยค่ะ ว่าเราจะขยายอยู่ที่เท่าไหร่นะ อ่ะ อันนี้เป็นขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สามค่ะ มาดูในส่วนของที่เป็นตัวชุดบ้าง เราจะดูรอยต่อของยางเดิมนะคะ ว่ารอยต่อยางเดิมเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ อ่ะ ลองพลิกดูก่อน โดยส่วนมากนะคะ ยางเนี่ยเขาจะไม่ได้ต่อด้านหน้าหรอกค่ะ เขาจะต่ออยู่ที่ข้างหลังนะคะ นักเรียน อ่ะ อันนี้ดูด้านหน้าก่อน นี่ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ ยางจะมีอยู่ทั้งหมดสามเส้น เส้นด้านบนนะคะ จะถูกซ่อนอยู่นะคะ มันจะมีตรงนี้ค่ะ ตะเข็บตรงนี้พลิกบังอยู่นะคะ มันจะมีอยู่ทั้งหมดสามเส้น เส้นบนก็คือเราต้องเลาะตรงนี้ออกก่อนนะคะ เส้นด้านล่างเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นเปลือยๆเนาะ ตรงกลางเนี่ย ด้านล่างก็เหมือนกันเป็นเปลือยๆ ต่อจากนั้นค่ะ เราก็มาดูนะคะว่ารอยต่อยางอยู่ตรงไหน นี่นะคะ โดยส่วนมากค่ะ รอยต่อยางเนี่ยจะอยู่ในส่วนของด้านหลังนะคะ กลางหลัง ด้วยความที่ตัวเนี้ยของลูกค้าเนี่ยอันน่ะได้แก้ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าสียางนะคะ มันจะไม่เหมือนเดิมเห็นไหมคะ ของเดิมเขาจะเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมคะ แต่ว่าที่เราต่อไปใหม่นะคะ เป็นสีขาว ด้วยความที่ ยางยืดที่มีขายตามร้านอุปกรณ์เย็บผ้าทั่วไปเนี่ย มันจะมีแค่สีขาวกับสีดำนะคะ อย่างถ้าเป็นแบบนี้จะไม่มี อันก็จะเลือกใช้เป็นสีขาวนะคะ ยางเราจะจะตัดอยู่ทั้งหมดสามเส้นเนาะ เส้นด้านบนค่ะ เราก็วัดดูว่าขนาดยางที่ของเดิมนะคะ มันมีขนาดที่เท่าไหร่นักเรียนก็ไปหายางที่มันไซส์ใกล้เคียงหรือว่าให้เท่ากันกับของเดิมนะคะ อย่างตัวด้านบนเนี้ยจะเป็นยางที่เส้นเล็กกว่า อันก็จะหายางที่มันแบบขนาดที่มันเล็กกว่านี้ค่ะนะคะ อยู่ด้านบนตรงนี้หนึ่งเส้น อ่ะโอเค นี่นะคะ ด้านบนเราจะตัดอยู่ที่หนึ่งนิ้วนะคะ กลางตัดอยู่ที่หนึ่งนิ้ว ด้านล่างตัดอยู่ที่สองนิ้วนะคะ อ่ะ แต่อันจะบอกแบบนี้ว่า พอเวลาที่ยางยืดอะค่ะนักเรียน สมมติว่าอันเนี้ยเป็นยางเดิมของเขาใช่ไหมคะ แล้วเราค่ะตัดปุ๊บ พอเราตัดปุ๊บนะคะ ตัดตรงกลางออกปุ๊บ แล้วเราค่ะเอายางที่จะมาต่อแทรกเข้าไปใช่ไหมคะ ฉะนั้นอ่ะมันจะกินพื้นที่ของยางเดิมไปด้วย ฉะนั้นเวลาที่เราตัดยางเนี่ย เราจะไม่ได้ตัดอยู่ที่หนึ่งนิ้วนะคะ เราจะเผื่อออกไปอีกครึ่งนิ้ว สมมติว่าเราค่ะวัดได้อยู่ที่หนึ่งนิ้วใช่ไหมคะ ก็ให้เราเนี่ยตัดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เผื่อเย็บด้านข้างด้วยนะคะ นักเรียนเนี่ยเห็นไหม เราจะตัดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เพราะว่ายางเนี่ยเวลาที่มันมาเย็บต่อกันตรงนี้ค่ะ มันจะถูกกินเข้าไปอีกนิดนึงซ้ายขวา ตรงนี้นะคะ ฉะนั้นเราก็จำเป็นจะต้องบวกเข้าไปอีกนะคะ ในการตัดยางก็คือตัดยางนะคะ ตัดยาง บวกไปอีก ศูนย์จุดห้า นั่นหมายความว่าถ้าเป็น หนึ่ง นิ้วก็จะตัดยางอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะคะ หนึ่ง นิ้วตรงเส้นกลางก็ หนึ่งจุดห้า ด้านล่างก็คือเป็น สองจุดห้า นี่นะคะ ที่เราจะต้องตัดยาง โอเคนะ อ่ะ ขั้นตอนที่สาม ก็คือตัดยางนะคะ อ่ะ ตัดยางตามที่เราวัดเอาไว้ อ่ะ พอเราตัดยางออกมาเสร็จเรียบร้อยค่ะนักเรียน ต่อจากนั้นเนี่ยเราก็มาเลาะนะคะ มาเลาะในส่วนที่เราค่ะจะต้องแทรกยางเข้าไป เรานะคะจะไม่ได้เลาะแค่นิดเดียวแบบนี้นะคะ เราจะไม่ได้เลาะแค่เท่าที่เราจะเสริมยาง แต่เราค่ะจะต้องเลาะเผื่อออกไปด้วย เพราะว่าตรงส่วนพวกนี้ค่ะมันคือความยืดหยุ่นของยางทั้งหมด ถ้าหากว่าเราค่ะเลาะแค่ในส่วนของตรงนี้ใช่ไหมคะ ยางมันก็จะถูกดึงแค่ตรงนี้ค่ะ ดึงขยายออก ฉะนั้นไอ้ตรงจีบพวกนี้ค่ะมันจะไม่ balance กัน ฉะนั้นนะคะแนะนำว่าถ้าหากว่าเราค่ะต้องการที่จะแทรกผ้าเข้าไปตรง เอ่อ แทรกยางเข้าไปตรงกลางอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็ให้เลาะออกมาค่ะ ฝั่งละประมาณสัก สี่ถึงห้า นิ้วก็ได้ค่ะ เนี่ยเลาะด้านข้างออกมาเนี่ย สี่ถึงห้า นิ้วฝั่งละนะคะเนี่ย สี่ถึงห้า นิ้ว สองฝั่งซ้ายขวา สี่ถึงห้า นิ้วนะคะ แบบนี้เลาะออกมาก่อน พอเราเลาะออกมาเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็ถึงจะแทรกยางนะคะ ขั้นตอนที่สี่ก็คือเลาะนะคะ เลาะของเดิม พอเลาะของเดิมออกเรียบร้อยค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เราก็แทรกยางนะคะ แทรกยางเข้าไปค่ะ ตรงกลางเนาะ พอเราแทรกยางออกมาเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็เย็บนะคะนักเรียน เย็บ เย็บทีละเส้น เย็บตามเดิมของเขา อย่างเช่นว่าตัวนี้นะคะ เราจะเย็บเนี่ย มันอยู่ที่สองเส้นใช่ป่ะ เราก็เดินสองเส้นคู่ค่ะ เดินเส้นด้านบนก่อนนะคะ ไล่มา โดยที่ดึงผ้าด้วยนะคะ ตามเดิมของเขา แล้วก็ใช้ฝีเข็มที่เป็นห่างที่สุดนะคะ เวลาที่เราเย็บยางเนี่ย เราจะใช้หมายเลขห้าเลยนะคะ ห่างที่สุดเลยนะคะ แล้วก็เดินเส้นเย็บเลยค่ะ สองเส้นคู่ แล้วก็ดึงผ้าไปด้วย แล้วก็เดินเส้นเย็บไปด้วยนะคะ ก็จะเป็นทั้งหมดเนี่ยสามเส้น ก็เดินเส้นตามแบบเดิมเลย เนี่ยค่ะ เห็นปะ เป็นสองเส้นคู่ แล้วก็เดินสองเส้นคู่เหมือนเดิมนะคะ แค่นี้เอง เดี๋ยวให้ดูข้างนอกอีกทีนึง หลักการในการทำอะค่ะ มันอยู่ที่เราเนี่ยจะต้องคำนวณยางให้พอดีเป๊ะนะคะ กับตอนที่เขาใส่ อย่างลูกค้าอันคนนี้เขาก็ไม่ชอบแบบอึดอัดนะคะ เขาก็จะแบบชอบให้แบบพอดีตัว ฉะนั้นอันก็จะต้องแก้ค่ะ ให้มันแบบพอดีตัวนะคะ แบบไม่ได้หลวมมาก นี่นะคะ ประมาณเท่านี้ อันนี้คือในส่วนของด้านหลังค่ะ ที่เราแทรกยางเข้าไปด้านหน้าก็จะไม่มีผลกระทบนะคะ ด้านหน้าก็คือจะสวยงามเหมือนเดิม นี่เลยค่ะ สามเส้น โอเคนะ อันนี้ก็เป็นวิธีการขยายยางยืดนะคะ ถ้าหากว่าเจอแบบพวก ชุดที่มันมีขอบเอวที่เป็น ใส่ยางยืดแบบนี้ หรือว่าปลายแขนเสื้อค่ะ ที่แบบเขาใส่เป็นยางยืดมานะคะ ก็ใช้วิธีการแบบเดียวกันนี่แหละค่ะ ก็วัดก่อน ว่าตอนที่เขาใส่เนี่ยเท่าไหร่ แล้วก็คำนวณการตัดยาง แล้วถึงจะแทรกยางเข้าไปนะคะ หลักการก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ